สวัสดีค่ะ ฉันชื่อบัว อายุ ยี่สิบห้า ปี ฉันเองก็เป็นลูกสาวคนเดียว พ่อกับแม่แยกทางกัน ต่างคนต่างทิ้งไปหาใหม่ ทิ้งฉันให้อยู่กับลุงและป้า พอฉันเรียนจบม หก ฉันก็ไม่ได้เรียนต่อ พอเรียนจบก็ออกมาหาทำงาน ช่วยลุงกับป้าที่บ้าน ลุงกับป้าก็รับทำรั้วบ้าน และทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ ก็พอมีเงินได้กินได้ใช้ไปวันๆ ลุงกับป้าก็ดีกับฉันมากๆ ทั้งสองก็ไม่มีลูกด้วยกันสักคน ขนาดแต่งงานอยู่กินกันมาตั้งนานแล้ว การทำรั้วของลุงทุกคนก็จะจ้างทั้งสองคนมาให้ทำงาน เพราะลุงแกเป็นคนที่ทำงานดี แถมยังเป็นคนละเอียดมากๆ จะไม่ทำเอาเพียงแค่เงินอย่างเดียว ทั้งสองคนยังต้องทำให้มันออกมาดีที่สุด จนชาวบ้านส่วนมากก็จะให้ลุงเป็นคนมาทำให้ ส่วนป้ากับฉันก็จะคอยเป็นลูกมือ ช่วยกันผสมปูน และช่วยหยิบจับอุปกรณ์ยื่นให้กับลุง เวลาที่ลุงทำงาน เมื่อฉันได้มาสัมผัสอยู่กับลุงกับป้า ฉันก็อยากจะช่วยให้ลุงกับป้ามีชีวิตที่ดีกว่านี้ ฉันน่ะก็มีเพียงลุงกับป้าที่เป็นเพียงญาติที่ฉันรู้จัก ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้เรียนต่อ แต่ฉันก็ไม่หยุดที่จะใฝ่หาความรู้ให้กับตัวเอง ฉันอยากจะเรียนมาก แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ แต่ก็เลือกที่จะทำให้ความฝันเป็นจริงขึ้นมาได้ ด้วยสองมือเรา ฉันก็คิดแบบนั้น ฉันจึงขยันหาความรู้ให้กับตัวเอง ใช้โทรศัพท์ที่มีทำให้มันเกิดประโยชน์ หมั่นหาความรู้กับมัน จนวันหนึ่ง ฉันก็สามารถเรียนรู้ได้จริงๆ ฉันเริ่มที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ และเริ่มที่จะเขียนได้อ่านออก ถ้ามีเวลาว่าง ฉันก็จะหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่แบบนี้ พอฉันเริ่มโตขึ้นเป็นสาว ลุงกับป้าก็อยากจะให้ฉันแต่งงานมีครอบครัว ต่อไปในอนาคตข้างหน้า เวลาที่ไม่มีลุงกับป้าแล้ว ฉันจะได้ไม่ต้องลำบากอยู่คนเดียว อีกอย่างตอนนี้ ฉันก็ได้รับโอกาสที่ดี ได้เข้ามาทำงาน อยู่ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบล โชคดีที่ทางผู้ใหญ่ท่านได้มองเห็นความสามารถของฉัน และเห็นความตั้งใจที่ฉันพยายามดิ้นรนเพื่อให้ตัวเอง และลุงกับป้าไม่ต้องลำบาก ฉันเข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ค่าแรงถึงจะไม่ได้เยอะมากนัก แต่ฉันก็ไม่เคยที่จะดูหมิ่นเงินน้อยเลยสักนิด ภูมิใจในตัวเองมากกว่าค่ะ ที่มีงานทำ สามารถช่วยเหลือลุงกับป้าได้อีกแรง ยิ่งช่วงนี้ลุงกับป้าก็ไม่ค่อยมีงานเข้ามาเลย พอเวลามีเข้ามาก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะฝนที่ตกลงมาแทบจะทุกวัน พอมีผู้ใหญ่แนะนำมาให้เข้ามาสมัครที่นี่ ฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธ เพราะในใจก็อยากจะทำงานอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่แล้ว จะได้มีเวลาอยู่ดูแลลุงกับป้าอีกด้วย ฉันเข้ามาทำงานอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน ฉันก็ได้รู้จักกับหมอก๊อฟ หมอก๊อฟเป็นคุณหมอที่เพิ่งจะเรียนจบมาใหม่ๆ และเพิ่งจะย้ายมาประจำที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบล เพราะหมอที่นี่ก็ไม่ค่อยมีเยอะ ลักษณะของหมอก๊อฟเขาก็ไม่ใช่คนหน้าตาดีอะไร รูปร่างก็อ้วนนิดๆ และตัวเตี้ย ความสูงก็ไล่เลี่ยกันกับฉันนี่แหละค่ะ แต่เรื่องผิวพรรณน่ะ หมอก๊อฟมีผิวที่เนียนขาวยิ่งกว่าผู้หญิงซะอีก เวลามีงานด่วน หมอก๊อฟก็จะให้ฉันเป็นผู้ช่วยอยู่เสมอ มันจึงทำให้เราสองคนสนิทกันมาก บ่อยครั้งที่หมอก๊อฟจะชอบแวะมาเล่นที่บ้าน มาทานข้าวที่บ้านด้วยกัน เวลามาที่บ้านของฉัน ก็จะมักซื้อของโปรดของลุงกับป้ามาให้อีกด้วย แถมยังคุยกันสนุกสนาน ราวกับใกล้ชิดสนิทสนมกันมาก่อน มันจึงทำให้ลุงกับป้าต้องพูดกับฉันอยู่บ่อยๆว่า บัว วันนี้คุณหมอก๊อฟไม่มาเล่นที่บ้านอีกละลูก ไม่มาหรอกจ้ะ เห็นบอกว่าจะกลับไปเยี่ยมบ้านนะจ๊ะลุง เออ พูดถึงหมอก๊อฟแล้วเนี่ย เขายังไม่มีแฟนใช่ไหม ใช่จ้ะลุง แต่บัวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจ้ะ เพราะบัวก็ไม่เคยถาม แต่เท่าที่รู้ๆมาน่ะ บัวก็ไม่เคยเห็นแกคุยโทรศัพท์กับผู้หญิงคนไหนเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่มีใครก็ดีแล้วล่ะ ลุงว่าหมอก๊อฟน่ะ เขาคงจะสนใจหนูมากกว่า ทำไมลุงคิดแบบนั้นล่ะจ๊ะ บัวไม่เห็นเขาพูดอะไรเลยนะ ลุงพูดจริงๆ ลุงดูออก ไม่งั้นเขาจะมาตีสนิทกับพวกเราทำไมกันล่ะ บางทีหมอก๊อฟอาจจะอยากมีเพื่อนก็ได้นะลุง อีกอย่างฉันก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากหรอก เพราะกลัวจะผิดหวัง อยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว ไม่ได้นะบัว ต่อไปบัวก็ต้องแต่งงานมีคนดูแล ลุงกับป้าน่ะอยากเห็นหนูมีความสุขจะได้สบายใจ แต่ถ้าหมอก๊อฟไม่ได้คิดอะไรกับฉัน ฉันคงจะไม่กล้าสู้หน้าแน่ๆเลยค่ะ หนูไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงยังไงลุงก็เชื่อว่าหมอก๊อฟเขาชอบหนูแน่ๆ หลานลุงน่ะทั้งสวยทั้งน่ารักขนาดนี้ แต่ว่า เอาเถอะนา หลานอย่าคิดมากสิ ถ้าคนมันจะรักเราจริงๆ เขาก็ต้องรับเราได้ อีกอย่างหมอก๊อฟก็รู้จักครอบครัวเราดีว่าเป็นยังไง เขายังไม่เคยรังเกียจเลยที่ครอบครัวเราจน เห็นไหม เขายังชอบแวะมาอยู่บ่อยๆ นั่นก็แปลว่าเขายอมรับได้ ลุงกับป้าก็อยากจะให้ฉันแต่งงานกับหมอก๊อฟมาก แต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ว่าหมอก๊อฟคิดยังไงกันแน่ ฉันเองก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเหมือนกัน เพราะอยากจะทำงานไปเรื่อยๆก่อน หรืออาจเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้รู้สึกชอบหมอก๊อฟเลย ฉันก็พยายามคิดในใจ พอถึงวันทำงานทุกคนก็มาทำงานปกติ หลังจากที่ลุงได้คุยกับฉันในวันนั้นแล้ว พอมาวันนี้ ฉันก็ได้แต่แอบมองหมอก๊อฟว่าเขาคิดยังไงกับฉันบ้างหรือเปล่า แต่ก็ไม่เห็นว่าหมอก๊อฟจะมีท่าทางชอบฉันบ้างเลย ฉันจึงเลิกความคิดนั้นไป แต่พอฉันไม่สนใจเขาแล้ว หมอก๊อฟกลับเดินเข้ามาหาฉันเงียบๆ จนฉันเองไม่ทันระวังตัว เขาก้มลงมาใกล้ๆ และกระซิบข้างหูของฉันเบาๆว่า บัว คุณมีอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงได้แอบมองผมอยู่นานขนาดนั้น คุณมีเรื่องอะไรจะบอกผมหรือเปล่า ก็บอกผมได้เลยนะ เออ ฉัน เปล่าค่ะ ฉันก็แค่ แค่ แค่อะไร ถ้าคุณให้คำตอบกับผมไม่ได้ อืม งั้นผมว่าเลิกงานนี้ เราไปกินข้าวกันไหม แต่ว่าฉันต้องรีบกลับบ้านไปหาลุงกับป้า พวกท่านคงรอกินข้าวพร้อมกับฉันอยู่นะคะ ฉันก็แกล้งพูดเพื่อแก้เขินไปอย่างนั้นเองล่ะค่ะ แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะหมอก๊อฟได้ดักทางฉันเอาไว้ทุกทาง เรื่องนั้นน่ะ คุณไม่ต้องเป็นกังวลหรอก เพราะผมได้โทรบอกลุงกับป้าเอาไว้แล้ว ลุงกับป้าก็อนุญาตด้วย เอ๊ะ แล้วคุณมีเบอร์โทรของลุงตั้งแต่เมื่อไหร่กันคะ หมอก๊อฟก็หัวเราะที่เห็นฉันพูดแบบนี้ นี่บัว หมอน่ะไปบ้านเธอตั้งหลายครั้งแล้วนะ อีกอย่างลุงก็บอกว่าอยากได้เบอร์ของผม เอาไว้ เผื่อเวลาที่ลุงกับป้าเป็นอะไรขึ้นมากระทันหันน่ะ หรืออาจจะติดต่อเธอไม่ได้ ผมก็เลยแลกเบอร์กับลุงเอาไว้ อย่างนั้นล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเลิกงานแล้วไปกินข้าวกันนะ ฉันก็ได้แต่แอบยิ้มในใจ ทั้งเขินทั้งอาย จากที่ไม่เคยคิดอะไร แต่ตอนนี้กลับรู้สึกแปลกๆ หัวใจก็เต้นแรง วันนี้ทำงานก็ไม่เป็นอันทำเลยค่ะ ทำอะไรก็ผิดๆถูกๆ แถมพี่ๆที่ทำงาน ยังแซวจนหน้าแดงไปหมด พี่ๆที่นี่ก็ชอบเชียร์ให้ฉันกับหมอก๊อฟลงเอยกันสักที แต่หมอก๊อฟก็ไม่เคยเอ่ยปาก อยากจะพูดอะไรเลย ฉันจึงไม่แน่ใจ จนกระทั่งวันนี้ หมอก๊อฟก็ได้พาฉันออกไปกินข้าวข้างนอกด้วยกันสองคน จากนั้นเขาก็ได้พูดความในใจ และได้สารภาพรักกับฉัน ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า นี่มันคือความจริง หมอก๊อฟเองก็ไม่กล้าพูด เพราะกลัวว่าฉันจะมีแฟนอยู่แล้ว และกลัวว่าฉันจะไม่ชอบเขา พอเราสองคนได้คุยกัน เรื่องทุกอย่างมันก็กระจ่างขึ้นมา มันจึงทำให้เราสองคนรู้ใจกันมากขึ้น หมอก๊อฟเองก็บอกกับฉันว่า เพราะคำพูดของลุงในวันนั้น มันจึงทำให้เขาได้ตัดสินใจทำแบบนี้ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เราสองคนก็ได้คบหาดูใจกันมาเป็นเวลาสามปีแล้ว หมอก๊อฟก็ขอฉันแต่งงานค่ะ เพราะตอนนี้เรากำลังจะมีทายาทตัวน้อยๆ ลุงกับป้าก็ดีใจมาก และทุกคนก็ยินดีกับเราสองคนเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ